รู้ไหมว่าโซเชียลมีเดียเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้คนมีภาวะซึมเศร้า โรคเครียด วิตกกังวล หรือไบโพล่า แต่ถ้าเราเลือกใช้ถูกทางและดูแลสุขภาพจิตเป็นประจำ โดยวิธีโซเชียลดีท็อกก็สามารถฟื้นฟูจิตใจได้ เพราะจากการศึกษาพบว่าโรคซึมเศร้าที่เกิดจากโซเชียลมีเดียมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับผู้อื่น ต้องการมีชีวิตดีๆแบบคนอื่นในโซเชียลมีเดียและอยากได้รับการยอมรับ เมื่อไม่ได้รับความรู้สึกนั้นอาจจะส่งผลให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ป่วยมักไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเป็นโรคซึมเศร้า และปัจจุบันเริ่มมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นอย่าลืมเสพสื่ออย่างมีสติ และหมั่นโซเชียลดีท็อกอย่างเป็นประจำกันนะคะ หรือถ้าใครรู้สึกเศร้า อึดอัด ไม่รู้จะระบายกับใคร ลองแวะไปเล่าเรื่องราวเหล่านั้นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บ่นบ่น ดอท คอม หรือโทรสายด่วนสุขภาพจิต สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร โทร ศูนย์สอง สองศูนย์สาม สองแปดหกหก และมีศูนย์บริการสาธารณสุขอีก หก แห่ง คือ บางซื่อ ดินแดง วัดธาตุทอง สี่พระยา บางเขน วัดหงส์รัตนาราม ได้เลยนะคะ